สวัสดีครับ พบกับ JayzDA ครับ ในคลิปนี้ผมก็นำเสนอ 520A อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้นำไปใช้งานในสภาพอากาศที่หนาวเย็นมาแล้วนะครับ อีกความสามารถหนึ่งของ 520A ที่ผมอยากจะนำเสนอ ก็คือค่าของการทนน้ำนั่นเอง ค่าการทนน้ำเนี่ยมันก็มาจากค่าของ IP นะครับ ค่า IP rating IP rating เนี่ยมาจากค่า Ingress Protection หรือบ้างก็ย่อมาจาก International Protection Rating นะครับ แสดงถึงประสิทธิภาพในการปิดผนึกของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตั้งแต่ชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ อุปกรณ์ เครื่องมือ ฝุ่น ความชื้น ของเหลว เข้าไปในอุปกรณ์ครับ สำหรับ 520A การกันน้ำเนี่ยผมได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆนำเสนอ เบื้องต้นค่าของ IPX เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ในวิชาไฟฉาย 102 การอ่านค่ามาตรฐาน FL1 หรือ IPX rating ต่างๆ ที่มักจะพิมพ์ไว้อยู่ข้างกล่องไฟฉายนะครับ เวลาเลือกซื้อก็จะได้รู้ว่าไฟฉายที่เราซื้อเนี่ยมีความทนทานแค่ไหน FL01 เนี่ยบอกความสว่างความสามารถอะไรไว้บ้างว่าเปิดได้นานเท่าไหร่ ความสว่างเท่าไหร่ ความเข้มแสงเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายค่า IP อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบสั้นๆเลย IP เนี่ยจะมี 2 ตัวเลข 2 หลัก หลักแรกแสดงถึงการป้องกันของแข็งเข้าสู่อุปกรณ์ และตัวเลขหลังจะเป็นการป้องกันของเหลวความชื้นนะครับ ถ้า IPX เนี่ยตัวแรกถ้าระบุว่าเป็น X แสดงว่าไม่มีข้อมูลครับ ไม่มีการทดสอบ IP0 ไม่มีการกันฝุ่น IP1 ป้องกันของขนาดใหญ่นะครับ IP1 กันของขนาดใหญ่ที่มีขนาดประมาณ 50 มิลลิเมตรนะครับ หรือ 5 เซน เข้าอุปกรณ์กันได้นะครับ IP2 กันของที่ขนาดมากกว่า 12.5 มิลลิเมตร เช่นนิ้ว เข้าไปไม่ได้นะครับ นิ้ว ปากกา และ IP3 กันเครื่องมือ สายไฟใหญ่ สายไฟใหญ่ก็กัน IP4 ระดับ 1 มิลลิเมตรนะครับ จะเป็น พวกเครื่องมือซึ่งก็กันอยู่แล้ว นะครับ กันเครื่องมือ IP5 กันฝุ่นขนาดใหญ่ เข้าไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้กันทั้งหมด จะกัน ส่วนที่สำคัญนะครับ อาจจะมีฝุ่นเข้าไปที่หน้าเลนส์ได้บ้าง หรือช่องชาร์จฝุ่นเข้าได้บ้าง แต่จะไม่ทำอันตรายต่ออุปกรณ์นะครับ และ IP6 คือการฝุ่นทุกขนาด IP6 เนี่ยให้เทียบเท่ากับพวกอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ พวกนาฬิกาหรือโทรศัพท์ไปเลยนะครับ จากนั้นตัวเลขหลังเป็นการกันของเหลวนะครับ X หรือกากบาทเนี่ยก็คือไม่มีข้อมูล 0 คือไม่กันน้ำ 0 ไม่กันน้ำ ถ้าไม่กันน้ำเนี่ย จะต้อง ถ้าอุปกรณ์เป็นแบบนี้นะครับ IP 0 เลยนะครับ ฝุ่นไม่กัน แล้วก็น่าจะเป็น IP 00 เลยนะครับ ไม่กันฝุ่น ไม่กันน้ำ แต่ถ้าปิดเนี่ยเขากันนะครับ 1 เลยเขามี O-ring 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มี O-ring อีกชั้นหนึ่งที่อยู่ติดกับเลนส์ Rating 0 เราพูดไปแล้ว Rating 1 คือกันน้ำหยดใส่ในแนวตั้ง 2 น้ำหยดเหมือนกันแต่จะเป็นมุม 15 องศา และ 3 เป็นการสเปรย์ใส่อุปกรณ์ทุกทิศทางในมุมประมาณ 60 องศา 4 น้ำกระเซ็นใส่ ทดสอบประมาณ 10 นาที และ 5 เป็นน้ำจากสายยางบีบใส่นะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้ water jet ประมาณ 1 นาทีทนได้ 6 น้ำจากเครื่องฉีดแรงดันสูงอย่างน้อย 3 นาที 7 ลงใต้น้ำ 1 เมตร 30 นาที 8 ลงใต้น้ำ 1 เมตร หรือลึกกว่านั้นนะครับ ซึ่งพวกโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น Rating IP68 นั่นเอง และไฟฉายส่วนใหญ่ก็จะได้รับ ค่า IP68 นะครับ ยกเว้นพวกกลุ่มไฟฉายที่ซูมได้ก็จะเป็น IP66 สำหรับ 520A ที่ผมได้ทำการทดสอบนะครับ ผมทำการสเปรย์ใส่ จากทุกทิศทางครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นมุมเท่าไหร่ แล้วก็ ผมให้ค่าเรตติ้งของ 520A ที่ IP54 นะครับ จากรูปจะเห็นว่าน้ำขังอยู่ที่หน้าเลนส์เลย แล้วก็ตามสวิตช์ต่างๆเนี่ย ก็มีน้ำอยู่นะครับ แล้วมันกันได้หลังจากที่นำมาซับแห้งแล้วก็พบว่าชิ้นส่วนภายในเนี่ยก็แห้งดี แล้วก็ไม่มีความชื้นใดๆนะครับ เลนส์ก็ใสดี ทำงานได้ปกติ นับว่าเป็นไฟฉายราคาถูกที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ 520A ราคาประมาณ 370 บาทเท่านั้น แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย ตามที่ผมนำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับ ท้ายแม่เหล็ก มีไฟด้านข้าง มีไฟที่สามารถปรับระยะได้ ซูมได้ ชาร์จได้ในตัวอีกต่างหาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเอาไว้ใช้งานนะครับ ส่วนผมเองก็เอาติดตัวไปทำงานตลอด ขอบคุณที่รับชมคลิปมาเป็นเวลานานนะครับ หากเป็นที่ถูกใจ ก็สามารถกด Subscribe ให้ผมได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ หากมีข้อมูลอะไรคุยกันสามารถพิมพ์ที่ด้านล่างได้นะครับ ผมจะหมั่นมาอ่านบ่อยๆ แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ JayzDA สวัสดีครับ